ตามกันต่อประเด็นเรื่องของเงินคงคลังค่ะหลังจากที่มีฝ่ายการเมืองออกมาโจมตีนะคะว่ารัฐบาลถึงขั้นถังแตกแล้วทำให้นายกฟิวขาดเรื่องนี้มาแล้วค่ะจากการตรวจสอบตัวเลขล่าสุดนะคะตัวเลขเงินคงคลังของประเทศจาก
ค่ะ
สี่แสนล้านบาทหล่นวูบเหลือ เจ็ดหมื่น ล้านหลายคนกังวลว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสถานะการเงินการคลังของประเทศด้วยหรือเปล่า
แน่นอนค่ะคำถามดังขึ้นนะคะว่าตกลงแล้วประเทศไทยถังแตกหรือยังไม่ถังแตกนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณนลินทร์จะมาเปิดตัวเลขสำคัญให้ดูค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะล่าความจริงของเราเปิดข้อมูลสำคัญค่ะตัวเลขที่เปิดเผยมาว่า เจ็ดหมื่น ล้าน กว่าๆเนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยอาจจะน้อยกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับวิธีคิดค่ะคราวนี้เราจะนำนำเสนอวิธีคิดถ้าเราคิดแบบประเทศอื่นๆที่สากลเขาคิดกันนะจริงๆอาจจะน้อยกว่าที่เรารู้ก็ได้นะเดี๋ยวมาติดตามค่ะคุณผู้ชมคะแม้ว่าเงินคงคลังจะเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปแล้วค่ะเพราะว่ากลายเป็นหัวข้อถกเถียงกันระหว่างคนในรัฐบาลรวมถึงนักวิชาการที่เห็นต่างแล้วก็กลุ่มฝ่ายการเมืองที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลด้วยความจริงที่ต้องยอมรับตอนนี้นะคะคือเงินคงคลังของประเทศเราลดต่ำลงจนน่าวิตกจริงๆค่ะพามาดูตัวเลขเข้าใจกันคร่าวๆก่อนที่จะไปเจาะลึกในรายงานพิเศษนะคะตัวเลขนี้คือตัวเลขที่เป็นเงินคงคลังวันที่
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาทคราวนี้เงินคงคลังปลายงวดปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ที่สามแสนล้านบาทปลายๆนะคะที่มาก็คือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังคราวนี้พาคุณผู้ชมย้อนไปเปรียบเทียบสองรัฐบาลค่ะไปเปรียบเทียบระหว่างรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์กับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กันบ้างรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี ห้าห้า นี้นะคะ สามแสนล้านบาทนิดๆส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือ สองแสนล้านบาทนิดๆเหมือนกันค่ะคราวนี้มาที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กันบ้างตัวเลขตรงนี้นะคะเริ่มกันที่การแถลงการเสนองบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กันก่อนแถลงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะตัวเลขอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทคราวนี้อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงของการแถลงประกอบการเสนองบประมาณเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ กลับไม่มีการแถลงตัวเลขตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นประเด็นที่ทุกคนเนี่ยเอามาถกเถียงกันตั้งข้อกังขาว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่แถลงตัวเลขเป็นเพราะว่ามันลดต่ำลงจริงๆจนถึงขั้นที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยเกิดภาพลบหรือเปล่าล่าความจริงของเราก็ไปหาข้อมูลมาคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะไปเจาะลึกกันว่าจริงๆแล้วตัวเลขที่สะท้อนฐานะการคลังที่แท้จริงของประเทศเราเนี่ยแหละค่ะอาจจะต่ำกว่าตัวเลขที่กำลังเป็นข่าวอยู่ก็ได้เจาะลึกวิเคราะห์พร้อมๆกันจากรายงานพิเศษค่ะ กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่ารัฐบาลถังแตกหรือไม่
แล้วจากนั้นมาไล่ดูว่า มันผิดกฎ การใช้การเงินคลังมันผิดการใช้เงินหรือเปล่า
ถึงต้องตัดสินใจขึ้นภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินภายในประเทศ ร้อนถึงพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกรัฐบาลต้องออกแถลงและส่งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกันและฐานะการคลังของรัฐบาลยังแข็งแกร่ง ประเด็นนี้ต้องถือว่าร้อนแรงจริงๆเพราะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อได้ฟังคำถามนี้จากนักข่าวถึงกับประหลอดแตกทันที
ถ้ารัฐบาลไปรูปแล้วทุกคนไม่ไปรูปมันก็จะเป็นแบบเดิม ผมไม่เคยดูถูกความคิดใครอ่ะ คิดแบบผมคิดคิดแบบนี้ท่านก็คอยดึงขาผมอยู่นี่แหละ ทุกคนไม่รู้ว่าปัญหาประเทศอยู่ตรงไหนไม่รู้เหรอ รู้ไหม หรือไม่รู้ต้องถามผมทุกเรื่องเอฟยี่ปัญหานี้หรือเปล่าคะอันนี้รัฐบาลแก้ถ้าไม่เคยช่วยผมคิดเลยหรือ มาเย็นอยู่แล้ว ไม่รู้เป็นไม่เป็นไม่รู้เดี๋ยวกระทรวงการเขาชี้แจง คุณเรียกร้องอะไรบ้างประชาชนเรียกร้องอะไรตอนนี้ น้ำท่วม ช่วยเหลือเกษตรกรช่วยเหลือชาวนาช่วยเหลือช่วยเหลือทุกวันขอหมด อ่ะแล้วพัฒนาลงทุนไปตรงไหนอ่ะเงินไหนหรือให้แค่นั้นพอแล้วจบการเงินคลังเต็มล้น เอายังไงเลือกมา ปัญหาอยู่กับท่านเลือกไงก็ได้ผมจะทำให้แบบนั้นน่ะ ถ้าเราแบบนั้นก็จบจบหยุดไม่ต้องไปรูปไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นอย่ามาเรียกร้องผม เมื่อเขาทำแล้วก็ต้องไปดูว่าเขาทำถูกหรือผิด ไม่ใช่ไปใครเป็นคนเอามาพูดอ่ะพรรคการเมืองไหน พรรคการเมืองฝ่ายไหน โธ่คุณ
แม้ท่านนายกจะออกมาขอโทษในวันต่อมาและชี้แจงอ้อมๆแบบติดตลกว่าฐานะการคลังของไทยยังคงเป็นบวกแต่ข้อมูลจากฝั่งนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์หลายคนที่ออกมาเปิดตัวเลขต่อสาธารณะต้องนับว่าน่าตกใจ เริ่มจากอาจารย์เดชารัตน์สุขกำเนิดจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวให้ข้อมูลเอาไว้ว่าสองปีกว่าภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลคสช.ตัวเลขเงินคงคลังลดลงไปถึง สี่แสนสองหมื่นแปดพันสี่สิบ ล้านบาท ขณะที่อาจารย์พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์จากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งคำถามไว้ใน Facebook ส่วนตัวว่ารัฐบาลมีรายรับเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน ล้านบาทแต่มีรายจ่ายเดือนละ สองแสน ถึง สี่แสน ล้านบาทเฉพาะเงินเดือนค่าจ้างพนักงานและข้าราชการก็ปาเข้าไปเดือนละ ห้าหมื่น ล้านบาทแล้ว การที่เงินคงคลังเหลือเพียง เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทจะฉิวเฉียดเกินไปหรือไม่ ทีมล่าความจริงตรวจสอบพบว่าความสำคัญของเงินคงคลังคือเงินที่สะท้อนฐานะการคลังที่แท้จริงของรัฐบาล เงินทั้งหมดจะรวมอยู่ในบัญชีเงินคงคลังบัญชีที่หนึ่งซึ่งเปิดไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยและมีกระจายอยู่บ้างตามคลังจังหวัดต่างๆ หากเปรียบเงินคงคลังเป็นถังใส่เงินถังใบนี้จะมีเงินไหลเข้าจากสองก๊อกด้วยกันก๊อกที่หนึ่งคือเงินในงบประมาณได้แก่รายได้แผ่นดินภาษีอากรเงินจากการยึดทรัพย์เงินกู้ขาดดุลและพันธบัตรเหล่านี้ถือเป็นเงินในงบประมาณ ส่วนก๊อกที่สองคือเงินนอกงบประมาณ ได้แก่เงินฝากของหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะรัฐวิสาหกิจ เงินขายบิล เงินที่ต้องจ่ายคืน ทุนหมุนเวียน เงินทดรองราชการ และเงินกู้ประเภทต่างๆ ทั้งสองก๊อกนี้เรียกง่ายๆว่าเงินคงคลังขาเข้า ขณะที่เงินคงคลังขาออกจะอยู่ที่บัญชีเงินคงคลังบัญชีที่สอง ซึ่งเปิดไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเช่นกัน กฎหมายบังคับไว้ว่าเมื่อรัฐบาลจะใช้จ่ายรายการใด ก็ให้ดึงเงินจากบัญชีที่หนึ่งมาไว้ที่บัญชีที่สองแล้วจ่ายออกไป เช่นเงินเดือนข้าราชการ หรือเงินโครงการพัฒนาต่างๆ ตามแผนที่กำหนดในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ถังเงินคงคลังขาออกนี้จะมีเงินไหลออกสองก๊อกเช่นกัน คือเงินรายจ่ายประจำตามแผนงบประมาณก๊อกหนึ่งกับเงินที่หน่วยงานหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆถอนคืนอีกก๊อกหนึ่ง อาจารย์ปรีชาสุวรรณทัศน์นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินคลังให้ข้อมูลกับทีมล่าความจริงว่า ประเทศไทยคิดยอดเงินคงคลังจากตัวเลขรวมทั้งหมด คือเงินทั้งในงบประมาณบวกกับเงินนอกงบประมาณ ทั้งๆที่เงินนอกงบประมาณนั้นไม่สามารถนำมาอ้างอิงเพื่อสะท้อนฐานะการคลังที่แท้จริงได้ เนื่องจากหน่วยงานหรือรัฐวิสาหกิจที่นำเงินมาฝากไว้ สามารถถอนเงินกลับไปได้ตลอดเวลา ฉะนั้นหากพิจารณาเฉพาะรายได้ที่แท้จริงของรัฐบาล จึงต้องนับเฉพาะเงินในงบประมาณเท่านั้น ส่วนเงินนอกงบประมาณคือรายรับที่ไม่ใช่รายได้ที่แท้จริง เพราะไม่ได้ทำให้รายได้ของรัฐบาลเพิ่มขึ้น เนื่องจากเป็นเงินที่ไหลเข้ามาอยู่ในถังเงินคงคลังเพียงชั่วคราว ระหว่างที่รอเจ้าของที่แท้จริง ขอเบิกถอนคืนไปเท่านั้น อาจารย์ปรีชาสรุปว่าคำยืนยันของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ว่าฐานะการคลังยังอยู่ในระดับที่แข็งแกร่ง แม้ปัจจุบันเงินคงคลังจะลดลงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงภาพลวงตา เพราะไม่แยกแยะให้ชัดเจนว่าเงินส่วนไหนเป็นเงินในงบประมาณ และส่วนไหนเงินนอกงบประมาณทำให้ดูเหมือนว่าเงินคงคลังยังสูงอยู่ แต่หากนำมาแยกแยะกันชัดๆ ผลอาจกลายเป็นว่าเงินคงคลังนอกงบประมาณมีมากกว่าเงินในงบประมาณก็เป็นได้ เผลอๆเงินคงคลังที่เป็นเงินในงบประมาณอาจจะติดลบอยู่ก็เป็นได้เช่นกัน อาจารย์ปรีชาชี้ว่านานาอารยประเทศมักจะแยกรายรับที่เป็นรายได้ที่แท้จริง กับรายรับที่ไม่ใช่รายได้ที่แท้จริงออกจากกัน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเงินจริงกับเงินแซงเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับฐานะการคลัง คำถามก็คือรัฐมนตรีคลังและผู้ใหญ่ในรัฐบาล กล้าเปิดตัวเลขเงินจริงหรือไม่ เพราะที่ผ่านมายังเปิดเฉพาะเงินแซงเท่านั้น และที่สำคัญเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่นายกรัฐมนตรีอ้างว่ายังสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก นั่นก็เป็นคนละเรื่องกับเงินคงคลัง ทีมล่าความจริง พิกัดข่าวนาว ยี่สิบหก รายงาน เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่รัฐบาลควรทำมากที่สุดตอนนี้ คือออกมาเปิดเผยตัวเลขที่แท้จริงของเงินคงคลังค่ะ หน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้คือกรมบัญชีกลางนั่นเอง